ตอนนี้นึกว่าพี่มีไส้ฟักทองเห็นฟันแล้วเหลืองเฮ้ยฟิลเตอร์เหลืองจัง
เกเร
เละเหลืองเหลือง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GALELEGA นะคะ ก็เนื่องจากส่วนตัวนะคะไม่ได้มีปัญหามากหรอกในเรื่องของสีฟันที่แบบเหลืองก็มีแหละแต่ไม่ได้มาก
มากเกิดวันจันทร์ด้วยฟันเหลือง
เกิดวันอังคาร
โอ้ ฟันชมพูแต่ทำไมฟันเหลือง
<laughs> จะได้สลบไปซะจากที่เกลประสบปัญหาฟันเหลืองนะคะทำให้บางทีเนี่ยก็สูญเสียความมั่นใจไปบ้างในการแบบเข้าสังคมหรือว่าต้องยิ้ม
ใช้ชีวิตประจำวัน
หรือว่าต้องไม่ได้สลบหรอจะบอกก่อนว่าเกลมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฟอกฟันมาก่อนด้วยพอพูดถึงการฟอกฟันปุ๊บทุกคนก็จะนึกถึงการแบบเอาอะไรมาขูดหน้าฟันหรือทำให้เนื้อฟันมันบางลง
เป็นยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็น creator สลบไปซะทุกคนก็จะคิดว่าการฟอกฟันคือการขูดเอาหน้าฟันที่เหลืองๆออกแล้วทำให้ฟันบางลงก็เลยเกิดการเสียวฟันใช่ไหมอันนี้มันอาจจะเป็นเทคนิคเมื่อสมัยก่อนแล้วก็เกลเคยฟอกฟันเมื่อสมัยสาวๆแล้วตอนนั้นคือแบบนอนปวดฟันทรมานมากๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันบางลงจริงๆเห็นเป็นเนื้อฟันข้างในเลยแล้วก็ไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับการฟอกฟันอีกเลยจนกระทั่งประสบปัญหาฟันเหลืองอีกแล้วนะคะในรอบนี้ก็เลยได้ทางแบรนด์ที่ชื่อว่า
พูดให้มันกระชับ
Lineeteeth เป็นแบรนด์เกี่ยวกับอุปกรณ์ฟอกฟันขาวอุปกรณ์ที่เขาส่งมาให้เนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นเจลใสๆนะคะที่เป็นน้ำยานะแล้วก็อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
คู่มือการใช้งาน
สมุดพกมีเป็นเทร แล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องนะคะเป็นแสงสีฟ้าแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเฉดฟันนะคะ
ไหนคุณลองเที่ยวของผม
อุ้ย เหลืองสุดเลยอะคือเซตหนึ่งเนี่ยใช้ได้ถึง15ครั้งวิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะเมื่อทุกคนมีทั้งเซตอยู่ในมือแล้วเนี่ยขั้นตอนที่1ก็คือบ้วนปากให้สะอาดก่อนค่ะแล้วเราก็มาวัดแถบเฉดสีอันนี้ว่าเราอะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาวัดกันก่อนเลยดีกว่า
ว่าทำบุญถวายสังฆทานทั่วไป
สองนะคะก็คือการประกอบเครื่อง LED ตัวนี้นะคะกับเทรนี้ เขาบอกว่าทำครั้งเดียวก็เห็นผลเลยนะแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันด้วยคุณภาพเนี่ยก็จะเหมือนกับการไปฟอกฟันที่แบบคลินิกอะไรอย่างนี้เลยอันนี้ก็คือหน้าตาที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนที่3นะคะก็คือการบีบเจลลงไปนะคะที่เทรนะคะทั้งบนและล่างเลยแค่3ขีดเล็กๆเท่านั้นนะ หลอดหนึ่งใช้ได้เยอะมากๆเลยงั้นเราบีบกันเลยนะหรือว่าใครที่มีฟันซี่ไหนที่เหลืองเป็นพิเศษนะคะอย่างเช่นเกลเนี่ยจะมีซี่เขี้ยวเนี่ยที่แบบ เหลืองเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะก็สามารถบีบเจลเนี่ยลงไปที่ฟันโดยเน้นย้ำตรงฟันซี่นั้นได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือบีบเรียบร้อยแล้วนะคะเจลมันใสๆนะต่อไปขั้นตอนที่4นะคะเมื่อเราบีบเจลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็เปิดเครื่องได้เลย <gasps> แล้วก็มาส่องใต้
อย่าเดี๋ยวน้ำยามันหก
โอ้
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมจะพูดอะไรผมลืมแล้วคุณต้องสวมเนี่ยให้มันแนบชิดกับฟันนะทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที
ระหว่าง 15-20 นาทีจะทำอะไรอะ
นอนเล่นเกมเต้นกาโวเดี๋ยวเรามี challenge ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้คุณขำต้องโฟกัสที่เครื่องให้ติดกับฟันนะลุย ไหนดูฟันตอนนี้ดิ เหลืองนะเดี๋ยวมาวัดสีฟันนะเสร็จนะโอเค เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเราก็แบบวัดสีเลยว่าแบบสีมันเป็นยังไง
เมื่อกี้ระดับ3
จำได้ ถ้าระดับแบบน้อยๆเนี่ยแบบว่าฟันขาวอยู่เนี่ย
คุณว่าจะ1ไหม
หนึ่ง
หรือ0
ให้ผมว่าหลอไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มนะเดี๋ยวเรา
กูไม่ทำแล้ว 1 2
<laughs> เหมือนเคลือบฟลูออไรด์ปะ อะไรนะ อ๋อแบบว่าได้กลิ่นเหม็นเหม็น โอ้โหจะไปพูดงี้เข้าใจแต่พาไปทำบุญที่วัดเจอผีใช่ปะล่ะแค่เริ่มไป 2-3 วิเองนะเนี่ยขำแล้วเนี่ย มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องแน่นอนจดทะเบียนสมรสนะครับก็ต้องไปที่เขตบางรักซอย 9นะครับก็เจอคุณชัดเจนกับป้าเยา ก๊วยเจ๋งเนี่ยชอบเลยดูเด็กๆเนี่ยดูแต่ก๊วยเจ๋งไหวเปล่า มีเครื่องฟอกจักรแลไหมครับ <laughs> ฝาก Lineeteeth อีกหนึ่งทีนะครับช่อง ARMMKSM อย่างเงี้ย แก๊งสามช่า หม่ำเท่งโหน่งใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเวลาวันหยุดหรือว่าอะไรเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยสามารถพกอันนี้ไปทำให้ฟันขาวได้แล้วคุณมั่นใจในการถ่ายรูปนะฮะเคลือบก่อนออกจากบ้านและที่สำคัญปัญหาคุณไม่ใช่แค่ฟันเหลืองคุณมีเรื่องกลิ่นปากด้วยอันนี้แต่ผมไม่ได้มาบูลลี่คนฟันเหลืองหรือว่าอะไรนะแค่ ขาวจากข้างในออกมาถึงข้างนอกอะไรเงี้ย ไม่ต้องพูด โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฟันเหลืองมันผิดตรงไหนชีวิตฉันเคยกำหนด ฟันเหลืองก็มีอนาคต สดใสอยู่ดี ฟันเหลืองก็หายได้ด้วยเพราะใช้ Lineeteeth พอครับถ้าอยากฟังเต็มๆเพลงจ้างผมตัดเมื่อกี้เข้าด้วยนะเพลง
ฮึ่ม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 
มึงพูดไม่ได้มึงก็ไม่ต้องพูด
และนี่นะคะก็คือฟันที่ฟอกเสร็จแล้ว ผ่านไปประมาณ5นาทีแล้วปะหลังจากฟอกเสร็จก็ไม่รู้สึกเสียวฟันหรือจี๊ดฟันอะไรเลยเหมือนตอนแรกจะเป็น3เอ็นไปทาง4นะแต่อันนี้ก็แบบ3แบบ2อะไรประมาณเนี้ยก็มันน่าจะขาวขึ้นได้อีกถ้าเราทำทุกวันวันละ 15-20 นาทีนะคะเหมือนมันไม่ได้ทำให้เสียเวลาขนาดนั้นมันแบบสามารถทำไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นไปด้วยอย่างที่เห็นพวกเราทำกิจกรรมก็มีประโยชน์แหละ <laughs> สำหรับคนที่อยากมีฟันขาวสว่างเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนมันสามารถพกไปใช้แบบทริปต่างๆของเราได้ด้วยเพราะว่าอุปกรณ์มันก็ไม่เยอะไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลาขนาดนั้นแล้วก็เล็กสามารถแบบพกพาได้ง่ายด้วยนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เกลด้วย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง GALELEGA แล้วก็ AIMMKSN นะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแค่แบบว่ามาแต่มาแซมอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็นยูทูบบี้ สำหรับลิดี้นะถ้าอยากจ้างนะครับก็อาร์มเดี่ยวๆได้นะครับคิดเรียบร้อย
บ๊ายบาย